สวัสดีครับ ผมคือLI MINI นะครับ วันนี้ผมจะมาแจกเซิร์ฟไทย Minecraft กัน เอาละนะครับ อุปกรณ์ในลำดับแรกก็จะมี หนึ่งนะครับ ขอรีบแป๊บ เฮ้ย โอเคครับ อุปกรณ์ ในการเล่นเซิร์ฟไทยนะครับ เราต้องมี อันนี้นะครับ มันคือ โอ้เอ้ย นี่นะครับ เราอุปกรณ์นี้ BLOCK LAUNCHER นะครับ ซึ่งจะหาได้จาก Play Store นะครับ ว่า เขียนว่า Minecraft ก็ได้นะครับ ก็จะมีขึ้นมานะครับ จะมีขึ้นแอปนี้นะครับผม ก็ ถ้าเกิดท่านจะเล่น ถ้าเกิดท่านจะ ใช้ เล่นเซิร์ฟไทยเนี่ยต้องมีโปรแกรมอันนี้เท่านั้นนะครับ ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลย แล้วก็ต้องมี Minecraft อันนี้ด้วยนะครับ ถึงมา หาครับ Minecraft อัน Minecraft PE กับ อันนี้นะครับ เนี่ย มันใช้คู่กันนะครับ ขอ reboot ก่อนครับ มันใช้คู่กันครับ ถ้าเกิดไม่ได้ มันจะใช้คู่กันไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้โหลดมา จะเข้าเล่นเซิร์ฟไทยไม่ได้ ดูเลยนะ โอเคครับ อันนี้ให้เรากดย้อนกลับนะครับ ไปทีหนึ่งนะครับ มันจะหายไป อันนี้ผมอยู่กับ Minecraft 13.1 ครับ กด play ไปเอาก่อนนะ เอ๊ะ มันเป็นอะไรนะ เอ๊ะเมื่อกี้ยังเล่นอยู่เลยนะ เป็นอะไรวะ ขอโทษนะครับ มันเป็นอะไรเนี่ย เอ๊ะ เอ้ยกดผิดขอทุบทิ้งนะครับ ให้เรากดเนี่ยลูกศรครับ ลูกศรแล้วก็เอ้ย กดลูกศรที่มันมีบวกครับไปทีหนึ่งครับ อัน name นี่ก็คือใส่ชื่อของท่านนะครับ ผมจะใส่ชื่อของผมนะครับ แล้วก็คือมินินะครับ และอันนี้ให้ใส่ตามผมเลย PLAY นะครับ จุด LBSG นะครับ dot e นะ เดี๋ยวเราให้กดคำว่าอันนี้ครับ ADDSERVER ครับกดไปทีหนึ่งแล้วก็กดย้อนกลับ ปุ๊บแล้วก็รอนะครับ เฮ้ยมันเป็นไรวะ เราเล่นเซิร์ฟไทยไม่ได้วะ เอ๊ยยังไงเนี่ยฮะ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย เล่นเลย